อยากเปลี่ยนตัวเอง เมื่อก่อนนะครับ
อืม
คือทุกอย่างครับที่ไม่ดีเอาหมด
อ๋อ
ครับ ที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ดีนี่คือชีวิตวัยรุ่นเอาหมดเลย
เอาหมดเลย
ตั้งแต่อายุ 17 18
อ่าฮะ
9 20
ครับ
19 ปี ตอนนี้ 20 21 ปีก็
21
คือตอนแรกผมเรียนอยู่ม.4 สลามวิทยาลัย ตอนนั้นก็ยังเล่นอยู่
อยู่
ตอนม .4 กรุงเทพ
ที่ไหน อ๋อ
อบทเรียนอยู่ปุ๊บผมหยุดเรียนไป2 ปี
เพราะติดยา
หลังเพราะติดยาเลิกเรียนไปแล้วก็เล่นยาเที่ยวเล่นยาเที่ยว ต้องกินยาหมอฮะที่โรงพยาบาล
เป็นยาอะไรฮะ เป็นยา
ยาก็เป็นยาเกี่ยวกับประสาทเนี่ยฮะใช่เกี่ยวกับทางประสาท แต่ตอนนี้ไม่ต้องกินแล้ว
อ่าฮะ
ไปปนคลองกำ
อ่า
ปนที่คลองกำที่กระบี่
อ่า
ไปโรงพยาบาลสรานรมที่สุราษฎร์ธานี
ใช่
ครับ มันเล่นเยอะเกินเล่นยาเยอะมากตอนที่มาครั้งแรกนี่มันจะเมายาจะอาการยาที่มันทำให้สมองมันจะนิ่งตื้อแบบคิดสมมติเขาถามคำหนึ่งเนี่ยจะคิดสักพักก็ค่อยตอบอะไรประมาณนั้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ยา
อ๋อการเป็นชาปกติ
ครับชา ตอนแรกคืออยู่ที่โรงพยาบาล ก็อยู่โรงพยาบาลสรานรมก็กินยากินยากินยา แต่ก็ยังไม่ได้เลิกพวกยาเสพติดก็ยังเล่นอยู่
อืม
พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอได้กินยากินยาก็ได้ไปเรียนอยู่ที่ร้อยเอ็ด
อืม
ก็ยังกินยาอยู่
ครับ
กินยาทีนึงเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนได้เลย
อ่า
ก็คือต้องหยุดยา
หมายถึงยาของโรงพยาบาลใช่ไหม
ยาของโรงพยาบาลก็คือต้องหยุดยา
อืม
หยุดยาไปก็มาอาการมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
คือบังคับควบคุมตัวเองไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้มันจะ
ครับ
ไปหาแต่พวกยาเสพติดตลอด
อืม
เงี้ยครับ แล้วก็พอนั่นเสร็จที่บอกไปเมื่อกี้คือมีพี่ชายหรือว่าญาติเขาก็มาชวนป้าชวนมาที่นี่
อืม
มีไปอยู่ที่คลองกำก่อนด้วย ที่เกาะคลองกำ
ครับ
มาอยู่คลองกำก็ มันอยู่กันแออัดเกิน
อยู่นานไหมคุณ
อยู่ไม่กี่เดือนครับ2-3 เดือน4 เดือนได้ประมาณแต่เขาสอนดีที่นั่น ไอ้จิตใจนับสู่เราอยาก
อยากรับสู่
แต่อีกอย่างนึงคือเรากลัว ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เห็นปุ๊บก็คือต้องเอา ห้ามได้ เพราะความที่เรากลัวด้วยแล้วก็เราอยากที่จะเป็นคนดีด้วย มันดีแบบไหนคือการใช้ชีวิตบนเนี้ย
อืม
พอเราได้ใช้ชีวิตอย่างเนี้ยครับ
อืม
อยู่แบบละหมาดเรียนอัลกุรอานหรือว่าถามบางพี่ๆเขาในกลุ่ม เวลาเราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอิสลามเราก็ถามหรือว่าอยู่บนเนี้ย
อืม
ทำให้จิตใจเรามัน มันดีพอเรารู้ตรงนั้นปุ๊บพอเราไปอยู่ข้างนอกเราจะอยู่ได้ด้วยการที่ อามานไปด้วยทำความดีไปด้วย ก็คือรู้ว่า ชีวิตเรามีแค่นี้ครับโดยที่เราเป็นคนดีในสังคมก็ประมาณนั้นนะครับ